หากใครจะหาร้านเติมเกมผมแนะนำ CookieLand Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายรับประกันความปลอดภัยไม่มีการโกงแน่นอน ถ้าอยากจะเปิดแพ็คมันๆเติมทองลั่นๆก็ CookieLand Shop ฝากไว้ด้วยนะครับ มาทุกคนหยอดหน่อยดีกว่าว่าแพ็คเนี้ยจริงๆผมก็จะไม่เปิดแล้วแต่เห็น อื้อหืออยากได้ดีด้าว่ะเอาจริงๆผมอยากได้โกอยากได้ดีด้าร่างแอคแท็กอะเสียงไมค์อาจจะแปลกๆหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้ต่อไมค์แบบไมค์ตั้งโต๊ะที่ผมใช้นะอันนี้ใช้ไมค์โทรศัพท์เลย ก็เราจะรำอะไรเยอะแยะก็กดไปเลยละกันฮึบเฮ้ยโอ้โหไม่ได้ไอ้นี่ใครโอ้เฮเฮียนเฮอินเนี่ยมันยืนกันครบสิบตัวแล้วอย่างเงี้ยไม่ได้นะอีซักเหรออีกสักสิบทีดีกว่าโอ้โหไม่ได้จริงเหรอวะเอาจริงตัวไหนก็ได้นะผมไม่ติดเลยอะแพ็คเนี้ยตัวไหนก็ได้โอเคเฮ้ยผมไม่ใช่ว่ะมันเป็นนาโปลีเจาไม่ใช่บวงจียงจีโน่โอ้โหอีกสักหน่อยดีกว่าว่ะเอาจริงๆผมว่าแพ็คนี้มันใครใครที่แบบว่าจะไปดองรอแพ็คอื่นผมว่าเปิดเถอะจริงๆกองหลังที่จะดีกว่านี้ก็คงมีแค่เป็นมัลดินี่หรือไม่ก็เป็นตูรามแล้วก็คงมีแค่นี้แหละแล้วก็ผมคิดว่าไม่ได้มาเร็วๆนี้แน่ๆเพราะฉะนั้นผมก็เปิดไปเลยแล้วกันจริงๆผมก็มีนะเนต้าร่างเก่าผมก็มีเบโกมี่ร่างเก่าใครมีแล้วสองบูธเอาจริงบูธเดียวยังดูเก่งอยู่ไม่ต้องเสียเวลาไปเลยฮึบโอ้โหนี่เกลือนะนี่เอซีมิลานเอสดูปิยานโอ้โหชีวิตจริงเอาเรื่องอยู่นะตัวเนี้ยเฮ้ยมันจะไม่ได้จริงๆเหรอวะสงสัยแพ็คที่แล้วผมเปิดได้ดีเกินแพ็คนี้มันเลยเอาสุดฮึบไปอย่าไปลำเยอะโอเคเรียบร้อยเลยมาแล้วหนึ่งโหเนต้าอ๋อเดินมาเท่เกินขออีกสักหนึ่งมัลติละกันสิบทีเนี่ยผมไปเพิ่มมาให้มันกลายเป็นเก้าร้อยเป๊ะเมื่อกี้มันเหลืออยู่หกร้อยทองอะนะจริงๆผมคิดว่าไอ้สิบทีนี้ไม่น่าออกป่ะจริงๆแต่ว่าถ้าออกก็โอเคนะยังไงแพ็คนี้ตัวไหนก็ได้อ่ะเออเนี่ยอย่างเงี้ยเกลืออย่างเงี้ยเกลือเอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยโอ้ไม่ใช่ลาตาโรมาร์ติเนสสิบทีสุดท้ายมันไม่มีอยู่จริงหรอกผมก็ขออีกสามมัลติละกันทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย ทองกดเก้าร้อยทองได้สามครั้งสามมัลติไปเลย ยังไง โอ้โห อย่างนี้เกลือนะนี่ เอ้ย เดี๋ยวมันลุ้นเปลี่ยนสีได้บอกว่า เบโกมี่เบอร์อะไรไม่รู้แต่ไม่ใช่ตัวนี้นี่มันอาเซบี้ เฮ้ย มาหน่อย จริงๆ สามทีนี้ผมก็พอแล้วล่ะ มันจะเยอะเกินไปแล้ว เอาจริงผมได้เนต้ามาผมก็พอใจแล้ว แต่ก็แถมมาให้หน่อยสักตัวได้เปล่าล่ะ เฮ้ย โอ้โห นี่เกลือนะ เฮ้ย แต่ว่าก็ลุ้นมันเปลี่ยน โอ้ ไม่ใช่แล้ว เบอร์ข้างหลังอย่างนี้ ฮวนฮวนคัวดาโด เฮ้ย เกมมันก็เอาสุดเกิน เอาจริงๆ แบโกมี่มันใส่เบอร์อะไรอ่ะ ผมไม่รู้เบอร์ว่ะ เฮ้ย เนี่ยตรงอกมันมีเบอร์อยู่วะ ไม่มี ไปเหอะ ไม่ต้องเสียเวลา อย่าไปลำเยอะ ฮึบ โอ้โห เกลือแล้ว ลาซิโอ ฟีเจอร์เหรอ อะไรวะเนี่ย พูดเล่นนะไอ้น้อง เพราะว่ามาขนาดนี้แล้วยังไงเราก็ต้องไปให้สุดเสียเงินอีกแล้ว คนดูก็คงจะชอบใจแหละ แต่ส่วนตัวผมก็คงจะเสียใจ ปึ๊บ ไปเลยดีกว่า ต้องมาสองตัวเลย หลังคาดำ ฮึบ โอ้โห นี่เกลือนะนี่ ถ้าเซ็นเซอร์อย่างนี้ เอ็งใครเนี่ย โมโล เฮ้ย เอาล่ะ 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 เริ่มลึกแล้วนะเนี่ย เอาดีๆ เกม แพ็คแบบนี้มันลึกตลอดเลยว่ะ ไม่เข้าใจ มาเถอะ อุ้ยนี่ก็เกลือนะเนี่ย เอาดีๆ โคโค่ เอ็งเป็น โอ้ลึกแล้วว่าไอ้น้อง เหลืออีกห้าสิบตัวในแพ็ค ถ้าไม่ได้นะ ผมว่าผมก็คงต้องเอาแหละ ไป เก้าร้อย เราอย่าไปลำเยอะ คนดูไม่ชอบ คนดูไม่ชอบแล้วมาแล้ว โอ้โห ดีโด มันไม่เรียกเพื่อน เพราะว่าข้างหน้ามันยืนกันเก้าตัวแล้ว มันจะไม่เรียกเพื่อน เอ้ย นั่นไหนถุงมือโกอะ วิ่งมาไม่ใส่ถุงมือเลย แต่ว่าเพื่อคนดูยังไงผมก็ทำได้อยู่แล้วว่า อีกสักสองทีไป เบโกม โอ้ เสื้อส้มเลยอ่ะ เอ็งเป็นใครอ่ะ เอ็งเป็นใคร ยานซอมเมอร์ กู skip เลย เฮ้ย เกมมันจะใจร้ายขนาดต้องเหมาสิบตัวสุดท้ายจริงเหรอ กับกิวเซเป้เบโกมี่เนี่ย ไป แบโกหมอย ไม่ใช่ เหมา จะครบแล้วนะ ฟีเจอร์ผมน่าจะเก็บครบหมดแล้วป่ะเนี่ย โอ้โห เหลือยี่สิบตัวในแพ็คว่าน้องๆ คือกูหมดตูดแล้วนะ ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ เราควรจะกดทีละทีนะ เอาจริงใครแบบเหลือประมาณนี้ผมว่าไม่ต้องไปกดสิบทีหรอก ค่อยๆหยอดทีละทีอ่ะ แต่ว่าไม่อ่ะ ผมเติมมาเพื่อจะกดสิบทีไปเลย ฮึบ เฮ้ย มันเรียกพวกป่ะ มันไม่ใช่สิบตัว มันไม่ มันเรียกพวกนี่ไง ข้างหน้ามันยืนกันแปด แล้วเดินอีกหนึ่ง แล้วเลเอาไหนหันไปเรียกลูกพี่มึงมาดิ ยูเซเป้อ่ะ เออ ฟอร์ซ่ามิลาน เฮ้ย มาแล้ว กิวเซเป้ แบบเรียกลูกพี่มึงมาซะ วู้ เนต้าผมจะอัพประมาณนี้นะ ส่วนดีด้าผมอัพประมาณนี้เลย แล้วก็มหาเทพแบโกมี่ผมก็อัพประมาณนี้แหละ อะไรเรา เฮ้ย นี่ไงดีด้ามาแล้วหนึ่ง เฮ้ย มาคุณยอด มาคุณยอด เออ ดีด้า แบโกมี่ เฮ้ย แบโกมี่ โอ้โห โอ้โห เป้ ไม่ได้ลุ้นเลยว่ะ เฮ้ย มาแข่งเก้าสิบสองนั่นน่ะ อย่าคืนโกนะ โอเค เล่นอย่างนี้ อุ้ย โอ้โห แต่ว่ามันเป็นอะไรวะ นักเตะทีมกูเนี่ย ฮะ อะไรของมึง ชิวๆรีวิวชิวๆเจอคนเล่นอย่างงี้ เอาที่ทวงดิ เสมอได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจแต้ม เสมอได้ ลดห้า ไม่เป็นไร ลดแค่ห้า นี่ไง โรดี้อะ นี่ไงเขาเคลียร์ทิ้งจริงเว้ย ฮึบ จีอุ้ย แม่ง super save หยุดให้ได้ถ้านายแน่จริง แดนเซล ไม่กดโกลาโซด้วย วู้ฮู้ดรุมฟรีดรุมฟรี มา double touch ไม่ติด ไปแล้วแดนเซล โอ้โห เปเล่ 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 สเต็ปลมโชย ปั่น วู้ยเซฟได้ไงพีเตอร์เช็ค หายแล้วกู ได้อยู่ เบโกมี่เมื่อกี้มันชัวร์จัดอะ โอ้โห รอ อีจี้ เฮ้ย แบโกมี่นี่ไง อึ๊บ ชนะ อุ้ย นี่ก็กด Dash and Pressure มั่วเลยนี่หว่า แล้วยังไงต่อเอ่ย โอ้โห ยกอย่าง ฮึบ โอ้โห เกือบนั้นน่ะ โอ้โห เล่นกันอยู่สองคน ล้ำเปล่าวะ คิดว่าไม่ อุ้ย เบเลตตี้แม่งวิ่งอย่างกับจรวดนะ กด Dash and Pressure อย่างเดียว ดูดิ เฮ้ย อ๋อ มันเป็นแผน ยก บูเลต วิคินบาวเออร์ มีแต่มนุษย์แค่ ผมเปิดมงรัวๆดีกว่า หลอก โอ้โห แล้วดูอาร์เดียโน่ดิ แล้วดูอาร์เดียแม่ง เอาขามาสกัด มันหยุดได้ว่ะ ไป จูด จูดเขาเจอจูดเรา โอ้โห อาร์ดิโน่ โอ้โห โอ้โห โคตรแข็งอ่ะ ไอ้กระจักรพรรดิอ่ะ ต้องแบบ แบโกมี โอ้โห โคตรดี สองขีด ไป โอ้โห อาร์ดิโน่ มันเลี้ยงบอลติดเท้าจัดอัพแบบนี้ เออ ขนาดกดผิดแล้วนะ โอ้โห เบโกมี่ เอาเรื่องว่ะ ล่าง ใบเหลืองย้อนหลังแน่ๆ แต่ไม่สนเว้ย ใครเขาสนกันวะ อาเดียนง อาเดียโน แทง โอ้โห ยิงโคตรคมลูกนี้ใครก็เซฟไม่ได้หรอก ปุ๊บ โอ้โห ชนะปุ๊บขึ้นพันเก้าเลย เดี๋ยวก็จะหาน้องๆจะหาว่า ไม่กดแรงหรือเปล่าพี่ เอาจริงผมกดแรงทุกตัวนะ ที่ผมรีวิวหรือเล่นนะ ผมไม่กดธรรมดาเลย มันหาห้องนาน แล้วเขาเจอคนที่เล่นไม่ค่อยเป็นด้วย แต่นี่แรงนะเว้ย
You can put me on airplane mode.